ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันโอชาที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังวันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นําเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติและการให้โอกาสและการมีศักดิ์ศรีการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ กรตถ้าไม่มีาระตูนนะหนูก็คงไม่อยากวาดรูปเลยค่ะสวัสดีค่ะหนูไป็นศิลปินออสตอรี่ค่ะชื่อนางสาวเทลลวรัชไพโรชชื่อเล่นชื่อขินนะคะ ตอนเดินต่อแต่เลยค่ะแล้วก็วาดกำแพงเพื่อนบ้านนะคะแล้วคือนี้ก็เลยเป็นจุดกำเนิดที่หนูชอบตอนแรกดูกระตูนแล้วก็ชอบวาดรูปมากอยากวาดรูปแบบเขาไม่ได้แบบเขาอะคะ่ะหนูอยากวาดเป็นของตัวเองเลย <c oughs> ก็เลยวาดมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ <c oughs> รูปแรกคะ่ะวาดพวกไอ้งูนเชอร์รี่สตรอบเบอรี่หลายอย่างแล้วก็มีโดรีมอน แกลการ์ตูนค่ะการ์ตูนญี่ปุ่นเพราะหนูชอบวาดโลบเป็นพวกการ์ตูนคอมิกด้วยชอบมังงะด้วยทำให้เราผ่อนคลายแ,แล้วก็สนุกค,ค่ะเวลามีเรื่องราวอะไรทั้งชีวิตประจำวันหนูก็มวาวาดเป็นการ์ตูนเป็นเนื้อเรื่องเลยค่ะเล่มแรกก็คือเรื่องอะไรนะจำไม่ได้แล้วมนนานมากเลย ะะเวลาวาดผิดก,ก็คือไม่ชอบเถ้าวาดภาพหน้ากลัวแล้วก็ถ้าเอาไว้ตอนกลางคืนให้เห็นเนี่ยกลัวเลยเอาไปซ่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะหลอนชอบมากที่สุดหรอคะกว็วตัวกระตูนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ชอบมากที่สุดเท่าไหร่ก็ชอบเท่ากันหมดสิ่งที่หนูชอบมากที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือสัตว์ป่ายาคูค่ะของพี่คิตหอวังที่ซื้อไปสาย่ช่วงนี้จะไม่มีอะไรที่ไม่เคยวาดแล้วค่ะวาดไปหมดแล้วธรรมชาติก็เคยวาดค่ะวาดดอกไม้วาดสะพานวาดหลายอย่างเลยค่ะ นใจที่หนูอ่ะว่าเริกตอนเด็กๆได้เดยดูการ์ตูนถ้าไม่มีการ์ตูนนะหนูก็คงไม่อยากวาดรูปเลยค่ะเพื่อนๆหนูเป็นแรงบันดาลใจหนูค่ะเพราะว่าตอนแรกหนูก็เคยอยากลิกเลิกอยู่แต่พอเพื่อนๆเขาอะให้กำลังใจหนูหนูไม่ได้ถึงตรงนั้นหนูก็เลยไม่อยากเลิกภูมิใจค่ะได้หาเงินในชีพให้แม่แล้วก็คูมใจในตัวเองดนียคะ่ะ ก็อยากมีค่ะแล้วก็มีตู้กระจกใส่โมเดลด้วยมีหลายอย่างเลยเพราะในห้องก็คือจะทาบ้านกระทาเป็นสีภูปั้นโมเดลค่ะแล้วก็ปั้นของสิวด้วยสามารถมาดูผลงานหนูได้ที่อาร์ตสตอรี่ค่ะซอยบางพมยี่เก้านะคะ คุณแม่นกคุณแม่ของน้องขิมและครอบครัวได้รับการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจากการที่น้องขีมมีบัตรประจำตัวคนพิการโดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นผู้คอยให้คำแนะนำตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการคนพิการมีบัตรประจำตัวคนพิการอยู่แล้วสามารถยื่นคำขอใช้สิทธิเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐตามมาตรา20แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศ2550หรือตามที่กฎหมายอื่นได้แก่การคุ้นครองสิทธิคนพิการด้านบริการพื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนการทางการแพทย์ในเรื่องการบริการพื้นฟูสมรรถภาพ โดยกระบวนการทางการแพทย์และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการและสื่อส่งเสริมพัฒนาการเพื่อปรับสภาพทางร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมพฤติกรรมสติปัญญาการเรียนรู้หรือเสริมสร้างสมรรถภาพให้ดีขึ้น สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บริษัทคิตตี้ล้ประเทศไทยจำกัดผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนพันาการทุกแม็ดคือความอร่อยอาหารแมวแม็กแคทฟูด้ดอาหารแมวสุดความเค็มต่ำบำรุงสุขภาพคนและผิวหนังผลิตจากโรงงานมาตรฐาน iso คิดถึงแมวคิดถึงคิตตี้แล้